ให้เข้าบ้านพักกาญจนา แล้วบ้านเราก็จะเป็นหลังสีขาวนู่นที่เห็นข้างในอ่ะเห็นปะ สีขาวนู่นอ่ะข้างใน ใน
รอดูข้างในเออ
อันนี้มีที่จอดรถนะ น่าจะได้สองคัน แต่ก็จอดหน้าบ้านได้อีกนะ มีเก้าอี้นั่งสองฝั่งต้นไม้ ร่มรื่นมากทุกคน อยากให้มา ไป ห้องนอน ไหนห้องน้ำเป็นยังไงคะ โอ้ยสวยงามมาก โอเคทุกคน มีเจลล้างมือนะ แล้วก็ มีครีมอาบน้ำให้นะครับ แล้วก็ยาสระผมให้ด้วย เป็น มะพร้าวนะ น่าจะเป็นมะพร้าว ผมก็เคยใช้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ แต่เป็นมะพร้าว มีน้ำอุ่นน้ำร้อนให้นะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้ มีไดร์เป่าผมให้ สามตัวเลยเหรอ หวีด้วย มีไหมไม่มีอ่ะ โอเค ไม่มี มีแขวนให้นะครับ ในห้องก็จะประมาณนี้เนาะ ไฟห้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามประตูอะทุกคน ประตูตัวบ้านนะ พยายามปิดด้วยนะทุกคน เพราะว่ายุงมันจะเข้านะ เมื่อกี้เห็นบินในห้องละตัว
มันเอาผ้าเช็ดตัวลูกให้หน่อยสิ
อันนี้หน้าบ้านประมาณนี้ เข้าทางห้องพักกาญจนาได้นะทุกคน เข้ามาตรงนี้ เพราะหมุดอ่ะ มันจะอยู่ตรงถนน <laughs> หมุดมันไปอยู่ตรงถนนเวลา ปักมา มันจะวิ่งเส้นถนนนะ ซึ่งมันเข้ามาในรั้วไม่ได้ ก็เลยต้องวิ่งเข้ามาทางเส้น บ้านพักกาญจนานะ โอเคครับ นี่นะทุกคน คือแบบดีมาก มีไม้ตียุง อันนี้น้ำหอมนะ นี่กุญแจบ้าน มีลำโพงให้นะ อันนี้เป็นลายเป็น Official นะ อันนี้คือค่าปรับนะ นี่แล้วก็นี่ทุกคน มียากันยุง มีที่ล้างมือ เจลล้างมือนะ ให้ด้วยนะ ดีมากอะ ลิ้นชักไม่รู้เปิดได้ทุกจุดไหม อ่า แต่ไม่มีอะไรอะ โอเค ดีมากอะ หมดนะคะ
เอ้ยมานั่งนี่มาลูกมา
อ๋ออันนี้ห้องน้ำส่วนกลาง อ่ะแล้วนอนไหนอ่ะเขาบอกนอนได้หกคนอ๋อนี่นอนนี่หนึ่งนู่นอีกหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
เออเนี่ยมันมันเสริมได้เนี่ยเห็นปะ
เออนี่นอนกันสี่คนนะ
อ๋อ
มันเอาที่นอนลงนอน
เป็น กระเป๋า
แล้วเก็บไว้แช่เย็นเหมือนเดิม
ใช่ได้ปะ
ไหนตู้เย็นอ่ะ กูมันมีตู้เย็นปะ
เฮ้ยดีอ่ะมีมีอยู่อยู่ห้องครัวมี ห้องครัวมีตู้เย็น
อันนั้นเป็นกระเป๋าเดินชายเล
เออใช้ได้ ดี โอ้ย โอ้ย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 
หิวน้ำว่ะลูกเหรอหิวน้ำเหรอ ลูก
เดี๋ยวมี เครื่องเล่นให้เล่นด้วยนะ
เรียน
อ๋ออันนี้พวกน่าจะเป็นพวกมาคอตมากหลอม
เร็ว
มีสมุดมีสมุดบ้านพักด้วย
เดินได้เธอมีคน
สำหรับเขียนติชม
แล้วไอ้กูอะไร
ทีแรกอ่ะมันมันห้องสามพันแปดแล้วในเนี้ยมันเต็มแต่ฉันอะทักเอาไว้แล้วเขาเลยทักกลับมาว่าเอาไหมลดเหลือสามพันสาม นอนได้เจ็ดคนคนที่เจ็ดไม่ยอมคิดเงินด้วย
แต่คุ้มนะถ้าเกิดว่าแค่สามพันเราได้ตั้งเจ็ดคน
นอนได้เจ็ดคนแต่ความจริงอะนอนได้หก แล้วเสริมได้อีกหนึ่งสองร้อยบาท
ไปไปเก็บของได้
ไปไปขนของ ข้างหลัง ข้อควรระวังงดการเปิดประตูทิ้งไว้เพื่อป้องกันฝุ่นยุงและสัตว์เลื้อยคลาน เราแวะที่ตลาดชะอำมานะก็จะที่เราซื้อมามีหอยแครงปลาหมึกกุ้งหัวแก้วนะครับแล้วก็ปูไข่เนาะแล้วก็พวก ชุดส้มตำนะประมาณนี้อยู่ในนี้โอเค แล้วแล้วก็หอยนางรมด้วยนะครับโอเคครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันนะครับวันนี้จะทำส้มตำ ใส่เครื่องทะเลนะแล้วก็ ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับแล้วก็น่าจะกุ้งเผาแล้วก็ หอยแครงนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวจะลงมือทำก่อนโอเคนี่ครับก็จะมี มีดนะครับ มีที่ใส่มะละกอ มีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะฮะ ครก ชุดหมูกระทะสามเลยสามชุดสี่ชุดเลยนะ การน้ำร้อนมีโอวัลตินกาแฟนะครับน้ำตาลให้มีโต๊ะ มีเตาปิ้งย่างนะ แล้วก็ตู้เย็นอันนี้สามารถซื้อข้าวทาน อันนี้ของเขานะน้ำหกขวดนะครับแล้วก็เป๊ปซี่ขวดใหญ่หนึ่งขวด อันนี้ไอติมของผมซื้อมาเองนะ โอเคก็ประมาณนี้นะนี่ถังน้ำแข็งถังขยะแต่ อันนี้อันสองอันนี้ล็อก นะ น่าจะไม่ได้น่าจะเป็นระบบวางท่อมากกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มีที่เป่าอากาศให้นะครับ โอเคโอ้โห น่าจะไว้ทำ <laughs> ใช้ทำอะไรมากกว่า โอเคครับก็ประมาณนี้ มีรองเท้าให้นะ
ปูมีเตาปิ้งไหมสรุป
มีข้างในโอ้โหยังหรูเลยห้องครัว
ไหนดูดิ
ที่นอนเอามาปูนอนตรงนี้ได้ นี่นะทุกคนบ้านพักกาญจนาให้เข้าทางนี้นะบ้านเราอยู่สีขาวข้างในสุดเลย แล้วก็เดินออกมา ตลาดชายเลก็จะอยู่ด้านหน้านู้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือหาดสามร้อยยอด ไป เดินหาดกันเอ้ยตาลืมเอาเสื้อมาปะ เขาเขามีเสื้อให้ด้วยนะให้เอามานั่งชายทะเลอ่ะ ไปไป นี่นะครับใกล้ๆที่พักตรงเกาะนมสาวนะอันนี้คือเกาะนมสาวนะทุกคน นี่ วันนี้วันเสาร์นะน่าจะมีเสาร์อาทิตย์ นะฮะ นี่ โอ้หมูตัวเบลอเลยมิลีน โอ้ เออ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ ท่านอ๋องหมูหัน เคฟข้าวผัดปู ผัดไทยเสื้อผ้าของกินเยอะมากนะ โอเคผมขอแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะติดหน้าคนอื่นนะครับ โอเคครับ โอเคถ่ายแล้วก็แพนไปทางอื่นแพนไปทางอื่นมาด้วยเออ แพนเข้าไปในร้านค้ามั่งก็ได้ แล้วครับ แมงกะพรุนย่างไปแล้ว
บางทีมันอาจจะไม่เข้าใจไง จ้า thank you จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันอากาศไม่ร้อนนะ
บ้านเคียงทะเลก็น่ารักนะ อ๋อแต่อันนี้เหมือนเป็นไอ้นี่มากกว่า แต่ห้องอยู่ข้างใน ทางถนนคนเดินถนนเดินลงเลนี่อยู่ก็ติดบ้านเคียงทะเลเลยนะครับ เหมือนกัน แต่ของเราจะเดินไปอีกประมาณสักร้อยเมตรร้อยถึงสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรแล้วกัน โอเค
ไม่ได้
เอาดิ
ฮะ
อันนี้คือบ้านพักของเรา <laughs> ที่เราได้ ทางเข้า
ดูหน้ามิลินดิ
ไป แต่จริงๆแล้วนู่น ข้างใน
หน้าลูกมันไม่ตกอารมณ์ร้อยหนึ่ง
ร้อยนึงไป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 เอาแล้วขอกระเทียมเข้ามาเอ้ยขอตะไคร้เข้ามาไหม
ไม่ได้ขอเขาให้มาเองเราบอกว่าเราจะมาทำต้มยำหมึกเราขอแค่พริกเขามี
เอา <laughs> เขาเลยคิดว่าเราจะเอากระเทียมเอ้ยตะไคร้ด้วยไป
เออน้ำจิ้มให้ปูแม่งแซ่บๆด้างอ่ะ
ตอนเช้าน้ำลดเยอะมากปกติปกติมันอยู่ตรงนี้ฮะมาตอนเย็นลงไปนู่นเลย
สวยไหมสวยไหมดูก่อน
สาวสวยใส่ชุดบิกินี่
ไหนไหนยืนอยู่นี่นี่นี่ดู
ข้างลมหาดเติมตกก็สวยสายลมพัดผ่านสบายใจทั้งวัน
ยืนดีๆไป
เปิดแผนที่แล้วออกไปกัน
นี่นี่นี่
เอาดีๆไปไหนไปให้ไกลๆเอาดีๆไปไหน ไปไหนก็ได้
แม่อุ้มได้ไหม
ทุกคนใกล้ๆกัน จะมี The White Resort นะ น่าพักเหมือนกันนะ แล้วก็นี่นะครับ จะเป็นโชคไก่ถาปลาท่องโกะนะ แล้ว จี พี เอส อ่ะมันจะให้เราเลี้ยวเข้าตรงเสาไฟสองต้นเนี้ยเห็นปะซึ่งความจริงอ่ะมันต้องไปเลยไปอีกหน่อยหนึ่งจะมีบ้านพักกาญจนาอยู่ให้เราเลี้ยวเข้าตรงนู้น เนี่ยตัวเนี้ยจะมีขายที่ดิน เป็นแบบนี้ มีขายโจ๊กขายกระทะปลาท่องโกะ โอเค เมื่อกี้ทานโจ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ โจ๊กปาท่องโก๋แล้วก็ไข่กระทะ ไข่กระทะผมยังไม่ได้กินนะ แต่โจ๊กกับปาท่องโก๋อร่อยนะ ปาท่องโก๋ก็กรอบดี อร่อยดี จิ้มกับนมนี่ โอ้โห แล้วก็ชาไทย พอดีว่าไม่ได้กินไข่กระทะปวดท้อง เลยกลับมาก่อน ก็ถ้าเกิดใครไม่มีร้านให้ทานนะครับ ก็แวะได้นะครับ ที่นี่อร่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมกลับเข้าบ้านก่อน ป้าบป้าบป้าบ ปากน้ำปราณ กระมุงนา
เล่นได้แล้วป่ะนี้
ไป
อาบน้ำในคลอง
ห้องพักอะไรอ่ะ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
มีสระว่ายน้ำด้วย แหม
มีแต่ฝรั่ง
จังหวะหันไปเห็นวิวดีพอดีเลย ลานกางเต็นท์ด้วยร้อยหนึ่ง
ตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โรงแรมบ้านหาดป่าน ถึงแล
ตกใจ้เลยตกใจอะไรอ่ะ
ว สามต้น สามต้น ต้นตาลสามต้น ถึงแล้ว ร้อนมาก ร้อนสุดๆเลย มีคนมาถ่ายรูปเยอะมาก
มันกลมกลืนกับหญ้าไปหมด ที่ตาบอกเห็นไม่ใช่
เท้าเหมือนอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้สาวๆก่อน ไป เอ๊ะปากน้ำปราณ กับต้นตาลสามต้น
อยากยิ้มดิอยากให้ยิ้มดิยิ้ม
โอเคครับ ก็จบทริปนี้ด้วยนะ หลังจากที่ไปสามร้อยยอดมานะครับ ไปพักที่ พี JcPran นะ แล้วก็ย้อนกลับมาจากอำเภอสามร้อยยอดนะครับ มาหาดปากน้ำปราณนะที่เป็นต้นตาลสามต้นประมาณ สิบกว่าโล เกือบยี่สิบโลอ่ะ จะใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ ก็ที่นี่ก็สวยนะ และที่พักก็สวยๆหลายที่คิดว่าครั้งหน้าอาจจะมาพักที่นี่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาดีๆไปไหน